งามนะครับ สวยงาม พรุ่งนี้น้ำน่าจะใสขึ้นมากกว่านี้นะครับ
จากต้นนี้ขึ้นไป ถ้ามาคืนนี้ ถ้ายังไม่หยุดอ่ะ มีโอกาสสวนขึ้นไปครับ
<laughs> น้ำสวนเลยนะ
ครับ
คือสถานการณ์น้ำปีนี้เป็นไงบ้างหัวหน้า
สถานการณ์น้ำปีนี้นี่เยอะมาก เนื่องจากฝนตกติดต่อกันหลายคืนครับ เป็นอาทิตย์แล้วครับ
เหรอ
ตกแบบไม่หยุดเลยครับ ไม่เห็นแดดเลยทั้งกลางวันกลางคืนครับ
อยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงฮะ อยากจะบอกยังไง
ตอนนี้อุทยานชาติไทรโยคครับ ได้ประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรมที่ตัวอุทยานตัวน้ำตกไทรโยคใหญ่ไปแล้ว จนกว่าสถานการณ์น้ำจะกลับมาปกติครับ สาเหตุที่ปิดก็เพราะว่าหนึ่งคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมอ่ะจะไม่ได้ความประทับใจนะครับ แล้วก็เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเสียเงินค่าธรรมเนียมในการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็จะไม่ประทับใจ และสอง เนื่องจากน้ำขึ้นเยอะนะครับ ระบบประปาของอุทยานไทรโยคตอนนี้ครับได้รับความเสียหายครับ น้ำท่วมจมหมดเลย ตอนนี้กำลังไปกู้กันมา ยังแก้ระบบน้ำไม่ได้ แล้วก็น้ำที่นักท่องเที่ยวจะต้องใช้ ถ้าเข้ามาใช้บริการที่อุทยานก็คือน้ำจากแม่น้ำที่สีแบบนี้ ซึ่งมันไม่สมควรที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริโภคอุปโภคครับ
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ 0819812557 มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส อีซูซุตั้งเซียฮวด ผู้นำด้านยานยนต์ ให้บริการทุกท่านดุจญาติมิตร